อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ เลวีนิติบทที่ 13 มัทธิวบทที่ 26 ข้อที่ 26 ถึง 30 ประจำที่ 12 กุมภาพันธ์ เรามาเริ่มกันที่เลวีนิติบทที่ 13 ครับ อาการของโรคเรื้อนชนิดต่างๆ พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสและอาโรนว่าถ้าผู้ใดเกิดการบวมหรือผื่นหรือด่างขึ้นที่ผิวหนัง แล้วผิวหนังของเขามีอาการของโรคเรื้อนก็ให้พาผู้นั้นมาหาอาโรนผู้เป็นปุโรหิตหรือบุตรคนหนึ่งคนใดของเขาที่เป็นปุโรหิตให้ปุโรหิตตรวจผิวหนังตรงที่เป็นโรค ถ้าขนในที่นั้นงอกและเห็นว่าโรคนั้นอยู่ลึกกว่าผิวหนังลงไปจัดว่าเป็นโรคเรื้อน เมื่อปุโรหิตตรวจเขาเสร็จแล้วก็ให้ประกาศว่าเขาเป็นมลทิน ถ้าผิวหนังตรงจุดนั้นขาวและปรากฏว่ากินไม่ลึกไปกว่าผิวหนังและขนในบริเวณนั้นก็ไม่งอก ให้ปุโรหิต กักตัวผู้ป่วยไว้7 วันและให้ปุโรหิตตรวจ เขาอีกในวันที่7ถ้าตามสายตาของปุโรหิตเห็นว่าโรคนั้นทรงอยู่ไม่ลามออกไปตามผิวหนังก็ให้ปุโรหิตกักตัวเขาต่อไปอีก7 วัน พอถึงวันที่7ให้ปุโรหิตตรวจเขาอีกครั้งหนึ่งถ้าบริเวณที่เป็นโรคนั้นจางลงและโรคไม่ได้ลามออกไปตามผิวหนังก็ให้ปุโรหิตประกาศว่าเขาสะอาดแล้วเขาเป็นผื่นเท่านั้น ให้เขาซักเสื้อผ้าแล้วเขาก็จะสะอาดแต่ถ้าหลังจากเขาแสดงตัวแก่ปุโรหิตรับการชำระแล้วนั้นปรากฏว่าบริเวณที่ ผื่นลามออกไปตามผิวหนังให้เขากลับไปหาปุโรหิตอีกให้ปุโรหิตตรวจ ถ้าบริเวณที่เป็นผื่นลามออกไปตามผิวหนังก็ให้ปุโรหิตประกาศว่าเขาเป็นมลทินเขาเป็นโรคเรื้อน ถ้าผู้ใดมีอาการของโรคเรื้อนให้พาเขามาหาปุโรหิตและให้ปุโรหิตตรวจดูตัวเขาถ้ามีบริเวณบวม สีขาวที่ผิวหนังซึ่งทำให้ขนที่นั่นงอก และมีเนื้อแผลสดในที่บวมนั้นแสดงว่าเป็นโรคเรื้อน เป็นโรคเรื้อนเรื้อรังที่ผิวหนังให้ปุโรหิตประกาศว่าเป็นมลทินห้ามกักตัวเขาไว้เพราะว่าเขาเป็นมลทิน ถ้าอาการของโรคเรื้อนลามออกไปทั่วผิวหนัง ปกคลุมผิวทั่วตัวผู้ป่วยและแผ่ไปทั้งตัวตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้าตามที่ปุโรหิตเห็นปุโรหิตต้องตรวจดู ถ้าอาการของโรคเรื้อนนั้นแผ่ไปทั่วตัวให้ปุโรหิตประกาศว่าเขาสะอาดด้วยโรคของเขาแล้ว ตัวของเขาเผือกขาวสะอาด แต่ถ้ามีเนื้อแผลสดปรากฏขึ้นเมื่อไรเขาก็เป็นมลทินให้ปุโรหิตตรวจดูที่เนื้อแผลสดและประกาศว่าเขาเป็นมลทินเพราะเนื้อแผลสดนั้นทำให้เขาเป็นมลทินกับเป็นโรคเรื้อนถ้า เนื้อแผลสดนั้นเปลี่ยนไปอีกกลายเป็นสีขาวให้เขามาหาปุโรหิตและให้ปุโรหิตตรวจเขาและถ้าโรคนั้นกลายเป็นโรคเผือกให้ปุโรหิตประกาศว่าคนที่เป็นโรคนั้นสะอาดเขาก็สะอาด ถ้าร่างกายของคนใดมีแผลที่ฝีซึ่งหายแล้ว ถ้าแผลนั้นบวมขึ้นมาเป็นสีขาวหรือมีรอยสีแดง เรื่อยๆปรากฏก็ขอให้ผู้นั้นไปแสดงตัวต่อปุโรหิตและปุโรหิตจะตรวจดูถ้าปรากฏว่าที่บริเวณนั้นลึกกว่าผิวหนังและขนที่บริเวณนั้นงอกให้ปุโรหิตประกาศว่าเขาเป็นมลทินเป็นโรคเรื้อนที่พุขึ้นมาที่เป็นแผลฝี ขอไปครับ โรคเรื้อนที่พุขึ้นมาก็ ที่แผลฝีถ้าปุโรหิตตรวจดูแล้วเห็นว่าขนที่นั่นไม่งอกและแผลไม่ลึกกว่าผิวหนังและสีของแผลจางลงให้ปุโรหิตกักตัวเขาไว้7 วัน ถ้าโรคนั้นลามไปตามผิวหนังก็ให้ปุโรหิตประกาศว่าเขาเป็นมลทินเขาเป็นโรคแล้วเขาเป็นโรคแล้วแต่ถ้าบริเวณนั้นยังคงอยู่ไม่ลามออกไปก็เป็นแต่เพียงแผลเป็นของฝีให้ปุโรหิต ประกาศว่าเขาสะอาดหรือเมื่อส่วนของร่างกายถูกไฟลวกและเนื้อแผลสดตรงนั้นเป็นรอยสีแดงเรื่อยๆหรือสีขาวให้ปุโรหิตตรวจดูถ้าขนในบริเวณนั้นงอกและแผลลึกกว่าผิวหนังแสดงว่าเป็นโรคเรื้อนมันพุขึ้นมาที่แผลมะไฟลวกให้ปุโรหิตประกาศว่าเขาเป็นมลทินเขาเป็นโรคเรื้อนแต่ถ้าปุโรหิตตรวจดูเห็นว่าขนในบริเวณนั้นไม่งอกและแผลไม่ลึกกว่าผิวหนังและสีของแผลจางลงให้ปุโรหิตกักตัวเขาไว้7 วัน พอถึงวันที่7ก็ให้ปุโรหิตตรวจดูถ้าแผลนั้นลามออกไปตามผิวหนังก็ให้ปุโรหิตประกาศว่าเขาเป็นมลทินเขาเป็นโรคเรื้อน ถ้าแผลที่เป็นนั้นคงที่ไม่ลามไปตามผิวหนังและสีของแผลจางลงเป็นเพียงแผลบวมเพราะไฟรั่วให้ปุโรหิตประกาศว่าเขาสะอาดเพราะมันเป็นเพียงแผลเป็นของไฟลวก ถ้าชายหรือหญิงคนใดที่ผื่นที่ศีรษะหรือคางให้ปุโรหิตตรวจ ดูผื่นนั้นถ้าเป็นลึกกว่าผิวหนัง และผมหรือขนบริเวณนั้นเหลืองและบางให้ปุโรหิตประกาศว่าเขาเป็นมลทิน เขาเป็นผื่นคันเป็นโรคเรื้อน ที่ศีรษะหรือที่คางถ้าปุโรหิตตรวจดูผื่นคันนั้นปรากฏว่าเป็น ไม่ลึกกว่าผิวหนังและไม่มี ผมดำหรือขนดำอยู่ในบริเวณนั้นให้ปุโรหิตกักตัวบุคคลที่เป็นผื่นคันนั้นไว้7 วัน พอถึงวันที่7ก็ให้ปุโรหิตตรวจ ดูบริเวณที่คันนั้นถ้าบริเวณนั้นที่คันนั้นไม่ลาม ไม่มีผมหรือขนเหลืองในบริเวณนั้นและบริเวณที่ คันไม่ลึกกว่าผิวหนังก็ให้คนนั้นโกนผมหรือขนเสียแต่ห้ามโกนบริเวณที่คันให้ปุโรหิตกักตัว บุคคลที่บริเวณที่คันนั้นไว้อีก7 วันพอถึงวันที่7ให้ปุโรหิตตรวจดู ตรงบริเวณที่คันถ้าบริเวณที่คันนั้นไม่ลาม ไปตามผิวหนังและเป็นไม่ลึกไปกว่าผิวหนังให้ปุโรหิตประกาศว่าเขาสะอาดให้เขาซักเสื้อผ้าแล้วจะสะอาด แต่ถ้าเขาชำระตัวแล้วยังปรากฏว่าผื่นคันนั้นลามไปตามผิวหนังให้ปุโรหิตตรวจค่ะ ก็ให้ปุโรหิตตรวจเขาถ้าผื่นคันนั้นลามไปตามผิวหนังแล้ว ปุโรหิตไม่จำเป็นต้องมองหาผมสีเหลืองหรือขนสีเหลืองเขาเป็นมลทินแล้วแต่ถ้าตามสายตาของเขาโรคเรื้อนนั้นคงที่และมีผมดำหรือขนดำงอกอยู่ในเวรนั้นผื่นคันนั้นทั้งหลายแล้วเขาก็สะอาดและให้ปุโรหิตประกาศว่าเขาสะอาด เมื่อผู้ชายหรือผู้หญิงมีรอย ขาวที่ผิวหนังขอให้ปุโรหิตตรวจเขาถ้ารอยที่ผิวหนังนั้นเป็นสีขาวขุ่นนั้นเป็นเกลื้อนที่พุ ขึ้นในผิวหนังเขาสะอาด ถ้าชายคนใดมีผมร่วงจากศีรษะเขาเป็นคนศีรษะล้านแต่เขาสะอาด ถ้าชายคนใดมีผมที่หน้าผากและขมับร่วงหน้าผากของเขาล้านแต่เขาสะอาดแต่ถ้าตรงศีรษะล้านหรือหน้าผากล้านมีเวรเป็นรอยสีแดงเรื่อๆเขาเป็นโรคเรื้อนพุขึ้นที่ศีรษะล้านหรือที่หน้าผากล้านนั้นให้ปุโรหิตตรวจดูเขาถ้าที่บวมนั้นสีแดงเรื่อๆอยู่ที่เวรละ ศีรษะล้านหรือที่หน้าผากล้านของเขาเหมือนกับโรคเรื้อนที่ปรากฏตามผิวหนังชายผู้นั้นเป็นโรคเรื้อนกับเป็นมลทินปุโรหิตของประกาศว่าเขาเป็นมลทินโรคของเขาอยู่ที่ศีรษะให้บุคคลที่เป็นโรคเรื้อนสวมเสื้อผ้าที่ขาดให้ปล่อย ผมและเขาปิดริมฝีปากบนไว้แล้วร้องว่า มลทินมลทินเขาจะเป็นมลทินอยู่ตลอดเวลาที่เขาเป็นโรค เขาเป็นมลทินเขาจะต้องอยู่แต่ลำพังภายนอกค่าย เมื่อในเครื่องแต่งกายมีรอยเหมือนเชื้อ เรื้อนไม้ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกายขนสัตว์หรือผ้าป่านอยู่ที่ด้ายถักหรือด้ายทออยู่ที่ผ้าป่านหรือที่ผ้าขนสัตว์หรืออยู่ในห้องหนังหรือสิ่งใดๆที่ทำด้วยหนังถ้าเชื้อนั้นทำให้เครื่องแต่งกายมีสีเขียวหรือแดงที่ด้ายถักหรือด้ายทอ ที่หนังหรือสิ่งใดๆที่ทำด้วยหนังนั้นเป็นเชื้อ เรื้อน จะต้องนำไปแสดงต่อปุโรหิตให้ปุโรหิต ตรวจเชื้อนั้นและให้กักสิ่งที่มีเชื้อนั้นไว้7 วันพอถึงวันที่7ก็ให้ตรวจดูเชื้อนั้นอีกถ้าเชื้อนั้นลามไปในเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายไม่ว่าที่ด้ายหรือถักหรือที่ด้ายทอที่หนังสัตว์หรือสิ่งใดที่ทำด้วยหนังสัตว์เชื้อนั้นเป็นเชื้อเรื้อนอย่างร้ายนับว่าเป็นมลทินให้เขาเผาเครื่องแต่งกายนั้นเสียไม่ว่าเชื้อที่ร้ายนั้น เชื้อที่ด้ายถักหรือด้ายทอเป็นที่ผ้าขนสัตว์หรือผ้าป่านหรือสิ่งใดๆที่ทำด้วยหนังสัตว์ที่มีเชื้อเพราะเป็นเชื้อที่เรื้อนที่ร้ายจึงให้เผาเสียในไฟ ถ้าปุโรหิตตรวจดูเชื้อนั้นไม่ได้ลามไปไหนเครื่องแต่งกายที่ด้ายถักหรือด้ายทอหรือในสิ่งใดที่ทำด้วยหนังสัตว์ ก็ให้ปุโรหิตบัญชาให้เขา ซักสิ่งที่มีเชื้อนั้นเสียและให้กักไปอีก7 วัน เมื่อซักแล้วให้ปุโรหิตตรวจดูสิ่งที่มีเชื้อนั้นอีกถ้าบริเวณที่มีเชื้อไม่เปลี่ยนสี แม้ว่าเชื้อนั้นไม่ลามออกไปก็เป็นมลทินเจ้าจงเอาใส่ในไฟเผาเสียไม่ว่าบริเวณนี้มีเชื้อเรื้อนนั้นจะอยู่ข้างในหรือข้างนอก ถ้าปุโรหิตตรวจดูเห็นว่าเชื้อนั้นจางลงจากหลังจากการซักแล้วก็ให้ฉีกบริเวณนั้นออกเสียจากเครื่องแต่งกายหรือหนังสัตว์และด้ายถักหรือด้ายทอถ้ายังปรากฏขึ้นอีกในเครื่องแต่งกายไม่ว่าจะด้ายถักหรือด้ายทอ หรือในสิ่งใดๆที่ทำด้วยหนังสัตว์หรือ และเชื้อนั้นลามออกไปแล้วเจ้าจงเผาสิ่งที่มีเชื้อนั้นด้วยไฟ ถ้าเชื้อนั้นหมดไปจากเครื่องแต่งกาย ทั้งที่ด้ายถักหรือด้ายทอหรือสิ่งที่ทำด้วยหนังสัตว์เมื่อซักแล้วเชื้อนั้นหมดไปก็ให้ซักอีกเป็นครั้งที่สองแล้วจะสะอาด จะปรากฏ นี่เป็นกฎว่าด้วยเชื้อ เรื้อนในเครื่องแต่งกายที่ทำด้วยขนสัตว์หรือผ้าป่านไม่ว่าเป็นด้ายถักหรือด้ายทอ หรือเป็นสิ่งใดๆที่ทำด้วยหนังสัตว์เพื่อให้พิจารณาว่าอย่างใดสะอาดอย่างใดเป็นมลทิน อ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบมัทธิวบทที่26ข้อ26ถึง50การทรงตั้งพิธีมหาสนิท ระหว่างรับประทานอยู่นั้นพระเยซูทรงหยิบขนมปังขึ้นมาและเมื่อขอพระพรแล้วก็ทรงหักให้ส่งบรรดาสาวกตรัสว่า จงรับไปกินเถิดนี่เป็นกายของเราแล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วยเพื่อขอพระคุณแล้วก็ทรงส่งให้พวกเขาตรัสว่าจงรับไปดื่มทุกคนเถิดเพราะว่านี่เป็นโลหิตของเราอันเป็นโลหิตแห่งพันธสัญญาที่หลั่งออกเพื่อยกบาปโทษคนจำนวนมาก เราบอกท่านทั้งหลายว่าเราจะไม่ดื่ม จากผลของเถาองุ่นนี้อีกต่อไปจนกว่าจะถึงวันนั้น ที่เราจะดื่มกับพวกท่านอีกในแผ่นดินแห่งพระบิดาของเรา เมื่อร้องเพลงสรรเสริญแล้วเขาทั้งหลายก็พากันไปที่ภูเขามะกอกเทศ การทรงพยากรณ์ถึงเรื่องที่เปโตรจะปฏิเสธเวลานั้นพระเยซูกลับ ตรัสกับเขาทั้งหลายว่าในคืนวันนี้พวกท่านทุกคนจะทิ้งเราเพราะมีคำเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าเราจะประหารผู้เลี้ยงแกะและแกะ ฝูงนั้นจะกระจัดกระจายไป แต่หลังจากพระเจ้าทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาแล้วเราจะไปยังแคว้นกาลิลีก่อนพวกท่านเปโตรทูล ขออภัยครับเปโตรทูลพระองค์ว่าแม้ทุกคนจะทิ้งพระองค์ไปข้าพระองค์จะไม่มีวันทิ้งพระองค์เลย พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านว่าในคืน วันก่อนไก่ขันท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง เปโตรทูลพระองค์ว่าถึงแม้ข้าพระองค์จะต้องตายกับพระองค์ข้าพระองค์ก็จะไม่ปฏิเสธพระองค์เลยพวกสาวกก็ทูลเช่นนั้นเหมือนกันทุกคน การทรงอธิษฐานในสวนเกตเสมนี ขออภัยครับการทรงอธิษฐานในสวนเกตเสมนี และพระเยซูพาสาวกทั้งหลายมายังที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าเกตเสมนีและตรัสกับสาวกของพระองค์ว่าจงนั่งอยู่ที่นี่ขณะเมื่อเราอธิษฐานที่โน่น พระองค์ก็ทรงพาเปโตรกับบุตรทั้งสองของเสเบดีไปด้วยพระองค์ทรงเริ่มโศกเศร้าและทรงทุกข์ใจอย่างยิ่งจึงตรัสกับพวกเขาว่าใจของเราเป็นทุกข์แทบจะตายจงอยู่ที่นี่และเฝ้าระวังกับเราแล้วทรงดำเนินไปอีกหน่อยหนึ่ง ก็ซบพระพักตร์ลงถึงดินอธิษฐานว่าโอ้พระบิดา ของข้าพระองค์ถ้าเป็นได้ขอให้ถ้วยที่เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์เถิดแต่อย่างไรก็ดีอย่าให้ใครไปตามใจปรารถนาของข้าพระองค์แต่ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์แล้วพระองค์เสด็จกลับมา หาพวกสาวกทอดพระเนตรเห็นเขาทั้งหลายนอนหลับอยู่พระองค์ตรัสกับเปโตรว่าเป็นอย่างไรล่ะพวกท่านจะเฝ้าระวังอยู่กับเราสักชั่วโมงไม่ได้หรือท่านทั้งหลายจงเฝ้าระวังและอธิษฐานเพื่อจะไม่ถูกทดลองจิตวิญญาณพร้อมแล้วก็จริงแต่กายยังอ่อนกำลังพระองค์จึงเสด็จไป ทรงอธิษฐานอีกเป็นครั้งที่สองข้าแต่พระบิดาของข้าพระองค์ ถ้าถ้วยนี้เลื่อนพ้นไปจากข้าพระองค์ไม่ได้และข้าพระองค์จำต้องดื่มแล้วก็ให้เป็นไปตามพระทัยของพระองค์เมื่อเสด็จกลับมาอีกทีก็ทอดพระเนตรเห็นบรรดาสาวกนอนหลับอยู่เพราะตาของพวกเขาลืมไม่ขึ้นจึงเสด็จไปจากพวกเขาเสด็จไปทรง อธิษฐานเป็นครั้งที่สามทูลขอเหมือนคราวก่อนๆอีกแล้วเสด็จมายังพวกสาวกตรัสว่าพวกท่านยังจะ นอนต่อไปให้หายเหนื่อยหรือนี่นะเวลามาใกล้แล้วบุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือของพวกคนบาปลุกขึ้นไปเถิดคนที่ทรยศเรามาใกล้แล้ว การทรยศและการจับกุมพระเยซูพระองค์ตรัสยังไม่ทันขาดคำ ยูดาสซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่ม12คนก็มาถึงพร้อมกับคนกลุ่มใหญ่ที่มาจากพวกหัวหน้าปุโรหิตและพวกผู้ใหญ่ของประชาชนซึ่งถือดาบถือไม้ตะบองมาคนที่ทรยศพระองค์ก็ให้สัญญาณกับพวกเขาว่าเราจูบคำนับใครก็คือคนนั้นแหละจงจับเขาไว้แล้วยูดาสก็ตรงมาเฝ้าพระเยซูทูลว่า สวัสดีพระอาจารย์แล้วจูบพระองค์พระเยซู ตรัสเขากับเขาว่าเพื่อนเอ๋ยจงทำ ตามที่ท่านตั้งใจเถิดและพวกเขาก็เข้ามาและลงมือจับกุมพระเยซู จบการอ่านพระคัมภีร์1 ปี 1 รอบประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ อาเมน